สวัสดีทุกท่านครับผมมาดูในส่วนของตัวแท่งวัน ดี เจ ไอ นะฮะหรือว่าดัชนีดาวโจนส์นะครับปิดเป็นโดจินะฮะ ก็ ยังคงอยู่ในโซนของ แนวรับนะครับขึ้นไปเจอแนวต้านนะ เป็นแท่งรอยต่อของสี่ชั่วโมงแนวต้าน สามสี่เจ็ดหนึ่งเก้า นะครับ โดนทุบกลับลงมานะฮะ อยู่ในกรอบของแนวรับ สองกรอบแรกนะครับ สามสี่หกห้าสาม สามสี่หกสองหก ย่อลงมานะครับสัมผัสในแนวรับ สามสี่หกศูนย์หนึ่ง สามสี่ห้าแปดห้า กรอบนี้นะฮะ แต่ยังไม่สามารถผลักตัวขึ้นไปได้นะตอนแรกมองว่ามีโอกาสที่จะดันราคาขึ้นไปด้านบนอีกรอบหนึ่งแต่มองว่า มีกล่อง ในการกันราคาตรงนี้เป็น เอฟ วี จี นะฮะ แล้วก็ชุดกันราคาชุดนี้ มีโอกาสกดตัวลงนะครับ ฉะนั้นวันนี้ ต้องเล่นเด้งเซลล์ต่อนะครับผม แนวรับถัดไปนะครับ สามสี่หก สามสี่ห้า ถ้าหลุดได้นะครับไป สามสี่สี่ ด้านล่าง ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับในส่วนของดาวโจนส์ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวดูช่วงบ่ายกันอีกทีนะครับผมขอบคุณครับ